เห็นหน้าตาจืดๆอย่างนี้แต่ผมมือปลาหมึกนะฮะ ถึงตัวใช่ครับถึงตัวเมื่อไหร่นี่ผมจะลงไปท่อนล่างอย่างเดียวเลยครับ <laughs> คิดไปไกลแล้วฮะ <laughs> เอาละครับแม่วันนี้มาเจอกันครับบอกก่อนเลยครับ วันนี้ผมมาแทนคุณแชมป์นะครับยินดีต้อนรับทั้งสองทีมด้วยครับ กับการแข่งขัน Sevensoc H สาม Stadium ครับ วันนี้คู่ที่สองอ่ะเรามีแค่สามคู่เท่านั้นครับวันนี้กลับบ้านนอนเร็วนะฮะ วันศุกร์ครับอากาศดีๆครับ เตะบอลเสร็จนะครับอาบน้ำให้สะอาดครับขัดตัวให้สะอาดครับ โบ๊ะแป้งหนาๆครับ แล้วก็เอาน้ำหอมมาฉีดครับไปเที่ยวต่อได้เลยครับวันนี้ผมบอกเลยครับ <laughs> ใกล้ๆก็ข้าวสารครับสายหนึ่งฮะ หรือว่าจะไปโพไซดอนก็ได้ครับชวนผมไปด้วยนะฮะผมอยากไปนะฮะ <laughs> หรือว่าถ้าอยากไปไกลไปพระรามเก้าเลยครับอันนี้ถนัดเลยครับ เรื่องเที่ยวผมถนัดนะ เอาละครับเป็นทางด้านเมาฟรีครับจะได้เขี่ยก่อนครับ ก็ผมมาแทนนะครับผู้เล่นก็อาจจะยังไม่ค่อยชิน ปากสักเท่าไหร่นะครับ ส่งมาที่ หมายเลขสี่นี่เป็นเจ้าเดียวนะฮะ เจ้าเดี่ยวแม่ชื่อประหลาดอีกแล้วนะฮะ เป็นเดี่ยวนะฮะ เอาแล้วครับโดนสวนมาแล้วลูกนี้ จ่ายมายังลงมาซ้อนได้ดีอยู่ครับ ยกมือว่างอยู่คนเดียวเลยครับแม่ลึกเกินไปครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับของทางด้านเมาฟรีครับ สิบสาม ดี เค นี่ เอ็ม นะฮะแม่ทรงผมมันจี๊ดจ๊าดจริงๆฮะ ผู้รักษาประตูของเมาฟรีเมื่อกี้เป็นเบียร์นะครับ จ่ายตัดเข้ามาตรงกลางครับ เดี๋ยวครับ โอ้โหลูกนี้โดนเบียดล้มไปเลยครับ ยังได้ทุ่มอยู่ครับสำหรับทางด้านเมาฟรีครับ เข้ามือผู้รักษาประตูครับ แต่ ผมก็ไม่ค่อยรู้พื้นภูมิของทั้งสองทีมนะฮะแต่ดูแล้วท่าทางน่าจะ เล่นได้ใกล้เคียงกันอยู่ฮะ ต้องดูครับว่าวันนี้จะใครจะเป็นฝ่ายชนะครับหรือว่าจะ ชำเรากันไม่ได้ครับและจากกันไปแบบเพื่อนรอยยิ้มครับ เอ็มครับมาคนเดียวเลยครับ เอ็ม โอ้เอ็มนี่เร็วครับ ลูกนี้เจอซ้อนครับเจ้าโยครับ ตัดมาตรงนี้เพื่อนก็ไม่ได้เติมครับแม่ เหล้าใกล้หมดแล้วฮะไม่เติมครับเดี๋ยวต้องเปิดขวดใหม่ครับ <laughs> ตรงตามคอนเซ็ปต์เมาฟรีเลยครับ <laughs> จากนั้นขวาครับ เป็น ดี เค ครับจะทำเกมขึ้นมาบ้างครับ ตั้งกันที่ผู้รักษาประตูครับ ออกบอลมาลูกนี้ไม่ดีครับ เป็นเมาฟียังได้ทุ่มอยู่ครับ ลูกนี้ทุ่มฟาวครับแม่ <laughs> ทุ่มมาให้เอ็มครับเอ็มหลุดมาอย่างนี้โอ้โหเบียร์ครับออกมาไวทายาทเลยครับ สกัดทิ้งมาตรงนี้ก็ไปเข้าทางอีกทีครับ เป็นทางด้านดีเคครับ ได้ครอบครองบอลครับที่กลางสนามครับ เกมครับจ่ายให้เบียร์ครับ โอ้ นั่นเมาฟรีก็ ไปบีบพื้นที่ได้ดีครับต้องหาพื้นที่ว่างครับสำหรับทางด้าน ดี เค ครับเพราะว่าที่แคบนี่เขาบีบอย่างนี้ต้องเปลี่ยนฝั่งบ้างครับ แย่งไปได้นะครับโย โอ้โหลูกนี้ล็อกสวยครับแต่แม่ชงนิดเดียวโดนแซะจากด้านหลังแทงมาด้านนี้เบียร์ยังตามออกมาเก็บได้ดีครับ เมาปีครับ ติงลี่จ่ายไปแล้วครับ ตัดมาตรงนี้แม่ยังใช้วิธีถีบขาหลังอยู่นะแม่ <laughs> โยครับแย่งบอลไปได้เลยครับวางบอลยาวมาเลยครับ ดีเคครับจะสวนครับจ่ายให้เอ็มครับ เอ็มดึงได้สวยเลยครับเอ็มล็อกซ้ายโอ้โหลูกนี้ครับ แม่ยิงติดเจ้าบิ๊กครับ ยังได้ทุ่มอยู่ครับ ซัดมาตรงนี้ก็เป็นลูกเตะมุมเท่านั้นครับ เตะมุมมาโยนเข้ามาได้มงด้วยครับแม่ลงไปตกหลังคาครับ โอเคครับ จ่ายลูกนี้เสียครับ เล่นเกมขึ้นมาครับสำหรับด้าน ดี เค ครับเอ็มโอ้โหเอ็มลูกนี้ลอดดากมาเลยครับ สับขาหลอกสองทีดีดมาตรงนี้ยิงโอ้โห super save ครับ เฮ้ ต้องชมเจ้าเอ็มเลยครับ แล้วจ่ายไม่เกมอย่างสวยเลยครับแต่ว่าไม่ผ่านมือเบียร์ครับ ทำดีที่สุดแล้วครับแต่ผู้รักษาประตูดีกว่าครับ โยนเข้ามาตรงนี้รับสบายครับออกบอลเร็วเลยครับ โจ๊กเกอร์ครับเสียแล้วครับกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เดี๋ยว จ่ายกับติงลี่ครับ ติงลี่ แค่หลายๆคนเห็นชื่อเล่นของเมาฟรีนี่ชื่อชื่อจำง่ายดีนะฮะ ชื่อจะ เป็นชื่อของคนรุ่นใหม่นะครับเออถ้าคนรุ่นเก่าก็จะชื่อพวกสมพรหรืออะไรเงี้ย <laughs> ส่วนชื่อเมาฟรีนี่โอ้โหจ็อกเกอร์นะฮะติงลี่โอเล่ครับ เดี๋ยวครับแม่ ประตูนี่เป็นแมนนะครับไม่ใช่เบียร์นะผมพากผิดนะครับ ออกบอลมาทางด้านซ้ายครับตัดเข้ามาตรงกลางอีกทีครับ ลุยสวนมาเลยครับ หลุดมาหรือเปล่าครับแม่ยังมีตัวซ้อนอยู่ครับ เดี๋ยวยิงยัดมาเลยก็ไม่ผ่านครับเอาเลยครับเก็บบอลไม่ได้ เก็บบอลไม่ได้ครับสำหรับทาง ดี เค ครับ โยนมาลูกนี้ก็ไม่มีน้ำหนักครับ เจ้าเดี่ยว จ่ายเข้ากลางมาก็โดนสกัดทิ้งออกไปอีกแล้วครับ เป็นลูกโกลคิกครับ เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับสำหรับทางด้าน ดี เค ครับสองตัวครับ ตกลงมานี่เป็นหมายเลขแปดนะฮะพี่ชาตินะครับ ชาติเดอะไวท์นะครับนี่น่าจะร้องเพลงเพราะนะฮะ เอาเลยครับโดนตัดไปแล้วครับ โอ้โหยังปั๊มกันอยู่ครับ โอ้โหแหวกมาเลยครับพี่ชาติลงมาครับ เตะทิ้งไปเลยครับสำหรับด้านเมาฟีครับ ต้องระวังผู้เล่น ของเจ้าเอ็มอย่างเจ้าเอ็มเนี่ยครับของ ดี เค เนี่ย ค่อนข้างมีความคล่องตัวเลยครับ ความสามารถในการเลี้ยงตะลุยนี่คล่องเลยครับ และความสามารถในการโกหกเมียนี่คล่องหนักเลยครับ <laughs> จ่ายมายิงลูกนี้หูยลูกพุ่งครับ พยายามรับแล้วครับแต่มันไม่ได้ครับยังดีครับเซฟไปได้สวยเลยครับซัดมาอีกทีก็ไม่มีไม่ตรงขอบครับ โกลคิกครับของทางด้าน เมาฟีครับ เปลี่ยนตัวฮะ เจ้าเดี่ยวออกนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นที่เสื้อไม่พร้อมนะครับอยากให้ใส่เสื้อให้พร้อมนะครับเพราะว่า น้ำหนึ่งแพ็คครับ น้ำหนึ่งแพ็คครับของเมาฟีครับ ก็ถ้าใครแต่งตัวไม่เรียบร้อยเราก็จะมาเราก็จะไม่มีบันทึกสถิติให้นะครับที่สำคัญรางวัลนี่มันก็จะไม่ได้ด้วยครับเอาเรื่องจ่ายบอลมาไม่ดีโอ้โหแต่ก็ยิงไม่ดีอีกเหมือนกันครับ บอลยังอยู่หน้าปากประตูยังอยู่ในแดนของโยฟีแล้วแย่งมาได้ติงลี่เดินมาลูกนี้แหม่แรงเกินไปครับ เคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับได้ทุ่มครับสำหรับเมาฟีครับ จ่ายตัดเข้ามาครับ ดี เค ทำเกมขึ้นมาครับ ชาติครับจ่ายให้ครับถึงด้านซ้ายครับ ชาตินี่ทำทางแล้วนะฮะ บอลอยู่ที่เอ็มครับโดนแย่งไปได้ครับ โยครับ จ่ายทะลุช่องมาเลยครับ ติงลี่ ติงลี่คืนมาตั้งกันใหม่ครับที่แบงค์ครับแบงค์ซัดลูกนี้ ไม่มีอะไรครับ เอ็มหลุดมาด้านนี้ก็ยังสอนไม่ได้ครับ เอ็มแล้ว คืนมาตั้งกันใหม่ครับเอ็มอีกทีนึงครับเอ็มครับพยายามเล่นที่แคบครับ <laughs> กัดทิ้งออกมาได้ครับ ดีเคครับเสียพุ่มให้กับเมาฟี่ แบงค์ครับยังได้อยู่ครับ แค่ลูกนี้ก็ แค่หลายๆทั้งสองทีมก็ต่อบอลกันไม่ค่อยไหลลื่นเท่าที่ควรครับต้อง ต้องอยู่ที่จังหวะสุดท้ายเท่านั้นนะครับบางทีมันพอมากจังหวะแล้วเนี่ย ผู้เล่นของฝั่งตรงข้ามมันลงมาทันครับทำให้การเข้าทำมันยากครับยิงลูกนี้ก็แม่น้ำหนักไม่ดี เท่าไหร่ครับออกต่อไปอีกด้วยครับ ต่อฟรีครับวางบอลยาวมาเลยครับ ส่งสัญญาณเปลี่ยนตัวเลยครับ เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ สำหรับเมาฟีครับ เอาเต้ลงไปครับ โจนบอลมาตรงนี้แม่ยังดีครับเจ้าแมนครับออกมาถึงบอลครับ โยก <laughs> จ่ายมาตรงนี้ก็ติดอีกครับ เป็นลูกทุ่มครับของทางด้าน เมาฟีครับ ก็อย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับที่เพจได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพนิ่งครับคลิปการแข่งขันวิดีโอครับ แล้วก็บทสรุปของแต่ละทีมครับ เมาฟีครับยังได้ทุ่มอยู่ครับ เปอร์เซ็นต์การของบอลนี้มันค่อนข้างสูสีครับแต่ว่า มันยังไม่มีใครยิงได้ครับเพราะว่าพื้นที่สุดท้ายทั้งสองทีมยังทำหน้าที่ของตัวเองไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับ แนวรับยังสามารถปรับป้องไว้ได้ครับ ลูกนี้จุดพลุออกไปไกลเลยฮะ สำคัญเหมือนเป็นผู้เล่นนะ <laughs> เมาฟรีนี่ เล่นบอลนี่เปลี่ยนกันใหญ่เลยนะฮะแต่ถ้ากินเหล้านี่แยกกันกินนะครับ <laughs> เปลี่ยนตัวกันมันเลยฮะ แกลงมาเร็วๆฉันเหนื่อยแล้วนะฮะพอกินเหล้าปั๊บนี่เฮ้ยของข้าเองอย่ายุ่ง สมชื่อเลยครับ เป็นชื่อทีมที่น่าไปอยู่ด้วยจริงๆฮะเพราะผมชอบเมาฟรีเหมือนกันนะ มาด้านขวาครับตรงนี้ ยังได้อยู่ครับ ดีดเข้ามาอีกทีหนึ่งครับอาพิชาติโดนแย่งมาแล้ว จะสวนเร็วเลยครับ หมายเลขเจ็ดนี่ลงใหม่ๆนะครับเจ้าเมฆครับ โอ้โหลูกนี้ก็ตามมาซ้อนไว้ได้ครับ ล็อกหลบสวยเลยครับไม่ดีแล้วครับโอ้โหเร็วฮะตัวนี้แม่ดูพิชาติครับมีอาการบาดเจ็บครับ เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บก่อกวนเนี่ยเมื่อกี้แล้วนะฮะ น่าจะไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวดูดูเพื่อนก่อนครับ ไม่รู้ เป็นลูกทุ่มครับทางด้าน แม่ทุ่มคืนให้ครับแม่สุดยอดเลยครับขอบคุณครับ โอ้โหลูกนี้ดีดเข้ามาครับ ยังตามมาซ้อนไม่ได้ครับเตะทิ้งออกไปเลยครับ รูปเกมก็ ยังไม่รู้เลยครับว่าใครจะยิงได้ก่อนครับ ดีเคครับ ทุ่มมาตั้งกันใหม่ครับที่ก๊อฟ ก๊อฟจ่ายให้เอ็ม เอ็มแทงมาตรงนี้หลุดมาป้ายเข้ามาก็ไม่ดีครับเอาเลยครับ แก้ไขมาได้สวยเลยครับเมาฟรี เอ็มตัดบอลไปได้ครับเอ็มโอ้โหเอ็มล็อกสวยเลยครับ เอ็มเอ็มโอ้โหลูกนี้ยังได้ที่แถวสองยิงเรียบร้อยเลยครับตรงตะข่ายครับ เป็นหมายเลขสองของดีเคเจ้าออฟนะครับ นำไปแล้วครับนาทีที่สิบห้าครับ แค่เมาฟรี ไปเสียการควบคุมบอลแล้วจ่ายตัดมาไม่ดีโดนขโมยไปได้แล้วก็เสียประตูเลยครับ เสียความบริสุทธิ์ไปแล้วนะฮะ แบงค์ เลี้ยงมาคนเดียว ไปทางด้านซ้ายครับ ออกไปเองเลยครับ ได้ทุ่มครับสำหรับทางด้าน ดี เค ครับ เอ็มจ่ายให้ออฟครับเอ็มอีกทีนึงครับ ออฟครับ ยกมือเรียกเพื่อนเลยนะกอฟครับ เอ็ม ยังได้อยู่ครับเอ็มนี่เปลี่ยนตำแหน่งลงมาเล่นลงมาล้วงบอลเองเลยครับ ปกติจะล้วงคอเพื่อนนะครับ แม่เมาฟรีก็ ไล่ไม่ไล่ไม่จนนะปล่อยให้เขาเล่นก็ลำบากครับ ลึกเกินไปครับ บิ๊กครับจ่ายให้กับทางด้านแบงค์ครับ แบงค์โอ้โหนี้หลุดมาเรียบร้อยหรือเปล่าครับตัดมาตรงนี้ไม่ครับโอ้โห นึกว่าได้แล้วครับเหลือแต่ปากประตูครับ ยังตามมาล้มตัวกวาดบอลทิ้งไปได้ครับ เมื่อเมาฟรีครับพยายามอยู่ครับในการทำประตูตีเสมอครับ เหลือเวลาการแข่งขันเหลือสามนาทีครึ่งครับในครึ่งเวลาแรกครับ วันนี้เรามีสามคู่นะครับคู่สุดท้ายเป็นหมูติดมันพบกับแจ็คมาร์เก็ตครับ วางบอลยาวมาเลยครับ บอลมาเข้าทางแบงค์ จ่ายมาตรงนี้โดนสองคนสามคนครับไปไม่ได้ครับเจ้าโจ๊กเกอร์ครับ เป็นดีเคครับโยนมาลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ บิ๊ก เต้ครับ ปั่นมาลูกนี้ โอ้โห เป็นลูกเตะมุมครับของด้านเมาฟีครับ ลูก set piece ก็เป็นสำคัญนะครับ กับรูปเกมแบบนี้ครับ คือความแตกต่างเนี่ยมันมันไม่ค่อยมีครับต้อง ใช้ประโยชน์จากลูกตั้งเตะพวกนี้แหละครับให้ได้มากที่สุดครับ ยิงตรงนี้โอ้โหออกไปไกลเลยครับ แม่เตะอย่างนี้ต้องให้ไปแข่ง อเมริกันฟุตบอลนะฮะ เสาประตูครับวางบอลยาวมาครับบิ๊ก เอ็มครับนี่ฮะจมูกไวครับดักไว้ได้ครับ โอ้โหดีมาสวยเลยหลุดมาแล้วด้วยครับตัดมาตรงนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ช้าไม่ได้ครับนั่นแหละ บิ๊ก บิ๊ก โอ้ลูกนี้เดี๋ยวดูเพื่อนนะอ๋อลืมมาได้แล้วนะ แม่เข้าตูอีกแล้วครับ เป็นทางด้าน ดี เค ทำเกมขึ้นมาครับโดนแย่งไปได้ครับ เลี้ยงตะลุยมาเลยครับ คนเดียวเลยแม่ยิงจังหวะยิงนี่มีคนมาซ้อนไม่ได้ครับเป็นทางด้านเจ้าเมฆครับ ยังได้ทุ่มอยู่ครับทาง ดี เค ครับ ยกมาสวยเลยครับยิงเข้ามือครับ แม่หาพื้นที่ยืนตำแหน่งได้ดีครับผู้รักษาประตูครับ แบงค์ ยังได้อยู่ครับ แบงค์ ลูกนี้แม่ ออกบอลเร็วไม่ได้ครับเพื่อนยังไม่พร้อมครับ เวลาการแข่งขันอยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาแรกครับ โอ้โหยิงมาตรงนี้ พยายามยิงไปที่เสาสองครับแต่มันไม่เข้าเสาสามครับ ส่วนถ้าเสาสี่อยู่เทเวศนะครับ ตัวคิกครับของทางด้าน โอฟีครับ อยู่ในช่วงท้ายของครึ่งเวลาแรกครับ ป๊อป โอ้โหยิงตรงนี้แม่ไม่ได้ครับ คือหัวเกลือครับเจ้าเอ็มจ่ายมาสวยเลยครับ ผมไปแล้วฮะดีเค จ่ายให้เอ็มลูกนี้แม่ยังใช้วิชาขายาวครับสกัดออกมาได้แต่ไม่ดีเท่าไหร่ครับ แม่เล่นเกินไปครับ เมาฟรีตามอยู่ศูนย์ครับทางด้านดีเคหนึ่งนะฮะ เอ็มครับตามไปแย่งมาได้ครับเอ็มเอ็มยกหลบไปหนึ่งด่านครับ เพื่อนยังไม่เติมมาเลยครับ ได้ทุ่มครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ เอ็ม ทุ่มเข้ามาตรงนี้ไปไม่ได้ครับต้องคืนกลับไปตั้งกันใหม่แล้วก็เป็น action สุดท้ายครับ พักดื่มน้ำกันสักครู่ครับ